อ่ะ คนหนึ่งช่างมือถือ อีกคนหนึ่ง ช่างช่างอะไร ช่างซ่อมบำรุงโรงงานครับผมเอาเลยเอา เดี๋ยวก่อนครับ อ่า เหตุเหตุเกิดจากการเชียร์มวยข้างกันนะครับผมเชียร์ดังไปหน่อย เอาละครับผม อ่าเชียร์มวยไม่ถูกฝั่งยืนยืนคนละที่แต่เชียร์คนละทาง เอาละครับผม แพ้แพ้แรงยุเขาบอกแพ้แรงยุ สัมภาษณ์นะครับผม นี่เสื้อหลากสีเสื้อหลากสีชื่ออะไรครับพี่ ชื่อหนุ่ม วี อาร์ Brother ครับผม มาจากประเทศแฟลตอีกแล้วครับผม เปิดร้านซ่อมมือถืออยู่แฟลตโครงการสามครับผมสนใจติดต่อช่างหนุ่มโมบายครับผมอ่าชื่ออะไรครับพี่ ออฟการช่างครับผมมาจากไหนครับ บริษัทอะไร ไทยกิจ อ่านะครับ เคยชกมาก่อนนะพี่ นาทีเดียวนะ นาทีเดียวนะ ไหวไหม สามเออสี่สิบวิแล้วบอกพี่ด้วยนะ ลองดูลองดูไม่ไหวแต่เพื่อนยุเอาเลย ไม่ไหวยกมือครับผมไม่ไหวยกมือ เอาขอเสียงปรบมือให้กับนักมวย
เดี๋ยวทีเดียวดูว่าใครใครจะชนะใคร ใกล้กันแต่ อยู่ใกล้กันเชียร์มวยก็เลยฝั่งฝั่งนั้นพี่เอากันเยอะๆ
สิบวิสุดท้ายครับผม เอาดิ โอ้โหเรียกได้ว่า